ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างมัลโม่พบกับลูโดโกเรส ราคาต่อรองเปิดมาที่มัลโม่ต่อครึ่งลูก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบเพลย์ออฟนัดแรกมัลโม่เตรียมเปิดสนามไอบล็อกสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมลูโดโกเรส โดยเจ้าบ้านมัลโม่ภายใต้การนำทีมของยอนดาวโทมัสสันเพิ่งจะพาทีมนั้นทำผลงานสะดุดในเกมที่แล้ว ซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาต่อโกเทนเบิร์กอีกนะครับทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในรอบ สิบเอ็ด เกมเลยกับทุกรายการ ส่วนทางฝั่งลูโดโกเรสภายใต้การนำทีมของวาลดัสดัมเบลาคัสถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้พอสมควรนะครับจากการที่พวกเขานั้นผ่านทีมอย่างโอลิมปิกอสมาได้ ซึ่งก็ต้องลุ้นกันถึงการดวลจุดโทษเลยล่ะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด เก้า เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครเลยกับทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้ลูโดโกเรสผลงานแสบไม่เบาอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะยังดูเป็นรองก็ตามที แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเกมนี้ทีมเยือนน่าจะเอาอยู่แน่นอนครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ลองไปเลยลูโดโกเรสสกอร์ที่คาดลูโดโกเรสบุกมาเสมอกับมัลโม่ หนึ่งหนึ่ง